โอเคครับวันนี้อยู่กับกี้ไอ
วันนี้นาย
สวัสดี
สวัสดีต่างดาว
อะกี้ชื่อกิกกี้
ชื่ออะไรนะ
กิกกี้กิกกี้
อ๋อกีกี้
อ๋อกิกกี้
ยายา
โอเคโอเค
ฮัลโหลกีกี้กีกี้
อะไร
กีกี้ไปต่อยสูตรเขียวกัน
ไหนอะ
แต่เดี๋ยวตามมา
ไป
มันไปไหนแล้ววะ
เดี๋ยวกิกกี้เปิดเอง
มันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยไม่กูมาตีไม่รู้ไอ้สัส ฟาดเร็วดีปะ
เอ้ยสุดเจ๋อเปล่า
เอ้ยใครเห็นสูตร
เออ
สูตรเห็นสูตรเขียวอะ
ไปหมดแล้วครับไปหมดแล้ว
โอเคโอเค
ไปไหนตอนเนี่ย
อะไรนะครับ
อันนี้ใครอะครับ อยู่แก๊งนี้เหรอฮะ
เขาเปล่าครับยืมเขามา
ฮะ
มันตกแมปนะกีกี้รอมันก่อน
อ๋อ
สวัสดีครับพี่ชาย
ไม่ไม่เนี่ยในเซิร์ฟอะ
เราตีใครได้บ้างเนี่ย
เออ
โทษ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 ขอโทษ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 
เฮ้ยขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยสุขาเจ้ากิกกี้ช่วยด้วย
ชิกกี้ชิกกี้ชิกกี้
เฮ้ย
อะไรกิกกี้ไม่ใช่ชิกกี้
อ๋อชิกกี้จำผมได้เปล่า
ใครอ่ะ
คนที่นายมาช่วยผมเมื่อวานสองคนไง
ปลาก็ขึ้นเตา
อ๋อไอหัวชมพูเหรอ
อ๋อใช่ครับ
ไม่เสียง ใคร
อ๋อจำได้จำได้
ไอ้เราเนี่ยนะโทษโทษโทษ
เอ้ย
กิกกี้
อะไร
ตีตีกันไหม
ตีคนไหนอ่ะ
เนี่ยผมอะ
เสียงใครเมื่อกี้ผู้หญิงอ่ะ
อ๋อ อะไรนะ
ตีผมไหม
ตี
คนไหนเป็นผู้หญิงอ่ะยกมือหน่อย
มามามา
ไม่มีใครผู้หญิงฮะ
แล้วเสียงใครเนี่ยผู้หญิงเมื่อกี้
กิกกี้
นี่คือวิกกี้
เปิดเลย
เฮ้ยขอโทษครับ ปิงกับวิกกี้
กิกกี้เปิดแล้ว
อย่าทำพี่ผมดิเฮ้ย
ขอโทษครับ
อย่าทำพี่ผมดิอย่าทำพี่ผมดิ อย่าทำพี่ผมดิ อย่าทำพี่ผม ปิงกับวิกกี้
อันนี้เติมมาหรอหัวชมพู
อ่า ปิงกับวิกกี้ อ่าพี่ชายพี่ชายช่วยผมหน่อยดิพี่ช่วยผมหน่อย พี่ชายค่ะ
โทษโทษทีนึง
วิ่งเกวิ่งเก ชับชับชับ
ชับชับ ชับชับชับ
วิ่งวิ่งเก ฮ่า จับจับจับ อ่าวิ่งวิ่งเก
ขี้แตก
หัวกลวยยังไงล่ะมนุษย์หัวกลวยอ่ะ อ่า ที่มีหัวมันกลวยยังไงล่ะเอ้ย เอา
เดี๋ยวเชื่อ มาชมพูชมพูเดี๋ยวชมพู มาชมพูหยุดก่อนมานี่มานี่ อันนี้ได้สนับมายังไงอะ
อ๋อเติมเพชรครับ
อ๋อเติมเท่าไหร่เนี่ย
เติม donate กับแอดมินเลยครับ
อันนี้อยู่แก๊งไหนเนี่ย
อ๋ออยู่แก๊ง AV ครับ
อ๋อเมื่อวานยังไม่มีแก๊งอยู่เลย
อ๋อแก๊งผมเองครับเพิ่งสร้างเมื่อวานตอนเย็นครับ
อ๋อ เอ้าแก๊งเหรอน่ะอันนี้มีคนเยอะไหม
อ๋อตอนนี้มีแค่สองคนเองครับ
เป็นพันธมิตรกับกิกกี้ไหม
ได้ครับได้ครับ
โอเคเด็กกิกกี้มีอยู่ประมาณ 2-3 คน
เก๋เก๋เหรอ
พูดมากค่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปพักก่อนนะครับเดี๋ยวมา
โอเคฮะ
เฮ้ยใจเย็นครับใจเย็น ผมเป็นมนุษย์ต่างดาวเหมือนกันนะ
ขี้แตก ไปบ๊ายบายฮะโชคดี
บ๊ายบายครับเจอกันนะครับ
บ๊ายบายครับโชคดีครับโชคดีครับครับครับ
ครับ นี่
รอพี่ชาย
ว่าไงครับ
ว่าไง
เอ้ย ทำไมมีคนพูดสองคนวะ
ต่อยผมหน่อยดีต่อยผมหน่อย
คนไหนอะครับ
นั่นน่ะใส่ปีก
แล้วเนี่ย
โอเคขอบคุณมากครับ
ตายเลยเฮีย เออ เจ้าอย่าทำข้าอย่างนี้ไม่ได้นะ
เขาใช้หมัด อ่ะ
ยายพันธมิตรกันพันธมิตรกันโอเคไหม
ครับผม
โอเคลุม
ร่วมใครอ่ะ
ลุมเสื้อดำ
ครับผม
ไอ้เหี้ยไม่น่าหลบหมัดเลย จะหลบกันเลย
สวยครับ
อยู่แก๊งกิกกี้เปล่า
อ๋อมีแก๊งแล้วครับ
เนี่ยแก๊งอ๋อมีแก๊งแล้วอยู่แก๊งไหนเนี่ย
แก๊ง
ก็แล้ว
มา มาเตอร์โยกุลครับ
มาเตอร์ยกุนี่ขี้แตก
ครับผม
ระวังนะ
เฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นๆเขาเป็นพันธมิตรเรา เอาเสื้อดำเอาเสื้อดำ
โดนฟาดปลิวเลยเหรอ
เออ
โดนฟาดปิวเลยเหรอ อดีตเลยนะเปียวเปียว พี่ชายสนใจไปหาคนอื่นตีกันไหม
ก็ได้นะครับ
พี่เสื้อดำอ่ะเอาไหม ไอพี่อยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อนพี่
หยุดก่อน รู้จักคำว่าหยุดปะวะ ไอ้ จ่ายอะไรแล้วไม่รู้จักพอ สวย
เอ้ยเห็นคนด้านหน้าไหม
ครับ
เปิดเลย
อะไร เจ้าครับเออ
เฮ้ยเขาต่อยกันอยู่ไปกวนเขาทำเหี้ยอะไรเฮ้ย
เอาเสื้อดำดิ
เอาเสื้อดำ
เสื้อดำเหรอดำดำจนตูดเลย
ขากถุยที่ขากถุยขากถุย
นี่คือเกมนะผมล้อเล่น เฮ้ยอย่าทำสิเอาขอโทษครับขอโทษขี้แตกอะ เฮ้ยหลบหมอหลบหมอ หลบหมอ หลบหมอ ที่คุณจะหลบผมอย่างนี้ไม่ได้ เฮ้ยครั้งเดียวตายเลย
เอ้ยมันใช่โค้ชใช่ไหมใช่บีเลยเหรอ
ไม่ใช่เสื้อดำเนี่ย
เอ้า
เอ้า
ใครเนี่ย ไม่เจอเลย
แกเป็นใครก็ได้
มันใช้ได้อนุมานถวายแหวนแล้วระวัง
คันคอ จะทำสิ
อ๋อ sorry sorry
โควิดมา
อ้าว
ตายยัง
เล่นลิ้น ไอ้นี่ ได้นะ ได้นะ ไอ้นี่ได้นะรับไป เฮ้ยใจเย็น ฮัลโหลครับเอเลี่ยน เฮ้ย ใจเย็นหน่อยสิใจเย็นหน่อยสิครับใจเย็นหน่อยสิ ใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อยเอ้าลงมา สวย
อีลิงเก็บสอง
ฮัลโหลครับโอ้เอเลี่ยน เอเลี่ยนฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
เออได้ นายมาจากดาวไหนเหรอ
เอามาจากดาวนาเมก
เฮ้ยเหมือนรักเหมือนกันเลย
อ้าวเหรอ
เออ
ทำไมไม่หัดรักเราเกิดมา มาเร็ว
ไม่รู้เอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ย สนับเหรอ
จะหาอย่าเล่นสนับไปเฮียเล่นสนับเลยอะ พี่ชายขาวผมมาช่วยแล้วอะ
เหรอครับ
ช่วยพี่
ไอ้เสื้อดำเหมือนมันใช้มาโคต่อยอย่างรัวสนับอะดูดูดูโอ้โหโอ้โหดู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 
เฮ้ยมาโค
ใช้สกิล
เอาใช้หมัดบี
I put a hole in your parents.
อ่ะใช้หมัดบีอ่ะ อย่าใช้หมัดบีดิ
Fuck on me, yeah. Look at me. Yeah.
ไม่ปิดเพลงครับผมแจ้งแอดมินด้วย
Fuck on me.
ไม่ปิดเพลงผมแจ้งแอดมินด้วย
นายก็อย่าเป็นเด็กขี้ฟ้องสิ
ก็ดูดิเปิดเพลงอย่างเงี้ยเขายังสนุกอยู่ ขี้แตก
เอาบ้านเกิดผมอะ
ขี้แตก
ชี้อะไรเหลือเลือดนิดเดียวครับน้อง
ตุ้ย
ยังชอบเลยว่ะ
โอ้โทษ แต่เพื่อตัวเองช่วย ไม่นะ
สวย
สวย สวยครับพี่ อย่าตีผมอย่าตีผม ไม่สวนเลยเฮีย Look at me Look at me เอ้า อ้าว อะไรนะ ไม่เอาอ่ะ กดคลิปอยู่พี่ กูทำโปรแกรมมันนี้อยู่ กดคลิปไปแล้วกดคลิปจะลง YouTube แล้วก็เตรียมไลฟ์สดละเดี๋ยวค่อยไลฟ์ตอนเย็นๆอ่ะ วันเนี้ยไลฟ์สดไหม กูทำช่องทาง donate อะไรหมดละ โอ้ต่อยอย่ามาโคเลยอ่ะ
ทุย
ฮะ อะไรนะพี่ เสียงมือนั้นอ่ะ แล้วจะไลฟ์ตอนไหนอ่ะ เดี๋ยวไลฟ์สดบ่ายๆในเฟซแล้วกัน กูทำโปรแกรมมาคลิปแล้วก็เอ้ยโปรแกรม donate ขึ้นจอกับโปรแกรม อ่านข้อความ
เฮ้ยใจเย็นดิพี่เสื้อดำ ใจเย็นบอกให้ใจเย็นไง
กูเพิ่งทำ โอ้โหต่อยใช้หมัดบีเหรอ เหรอแน่ไงหมัดบีเฮีย ยังเฮียเลยอะหมัดบีอะ
อะไรครับ ใครมาขักถุยใส่ผมครับ
ยังเฮียเลยอะเล่นหมัดบีอะ
แล้วมาขักถุยใส่ผมทำไมล่ะครับ
เอาเขาเล่นกันสนุกๆไหม
ไม่นุกหนูมันบัมกันครับ
บัมปัง
บัฟใส่ผมทำไมล่ะครับ
บัง
อะไรครับ
อร่อยครับ
โอเคครับ
ได้สัตว์หมัดบีนะมาเริ่มจากนะ รู้นะอีกนิดหน่อย ไอสัตว์ หมัดเออดิเฮียแม่งเล่นหมัดบีไอเฮีย ไม่หนึ่งหนึ่งมันสนับ เนี่ยยังไงหมัดจริงก็หมัดบีก็ได้แค่นี้เองเหรอหมัดบีอ่ะ
โอ้โหเรียกผมไม่เต็มครับพี่ชาย
ไม่ได้ถามครับ
อะไรอะครับพูดให้หมาฟังครับ
พี่เอาแม่งดิพี่ช่วยกูดิ ไม่ใช่หมัดบีเด้อระวัง เดี๋ยวมึงต่อยกูนะกูจะเล่นอันนี้ สวย สัตว์มาดิเหี้ย อยู่กูตรงนี้แหละมึงอะไม่ต้องไปไหนหรอก พี่ระวัง เชี่ย พี่ เฮ้ยขี้เหี้ยขี้ตอนตายด้วย อย่างชอบเลยเหี้ย ตอนนี้คลิปกี่นาทีแล้ววะ17 นาทีแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูไปปิดคลิปก่อน ตั้งให้กูหน่อย โอเคครับผมก็เจอกันคลิปหน้าครับ see you จุ๊บจุ๊บ